สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนุ่มบขสนะคะ ย้อนไปดูได้เลยนะคะ ให้มา2งวดเข้าทั้ง2งวดเลยนะคะ หนุ่มบขสนะคะ ไปดูได้เลยมีหลักฐานชัดเจนนะคะ ก่อนที่ จะมีโรคโควิดนะคะ และหนุ่มบขสก็เพิ่งได้ให้มานะคะ เจ้าเก่านะคะ เจ้าเก่านะคะ หนุ่มบขส สาวดำก็จะรีบเอาลงให้เลยนะคะ วันนี้วันที่30แล้วนะคะ ก็มาดูกันนะคะ หนุ่มบขสให้เลขอะไรมาบ้าง สาวเขาก็ฟัง ช่อง สาวดำพารวยอยู่ตลอดนะคะ <laughs> ก็ทำมาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยกะว่า ประชันขันแข่งกันเลยนะนี่เลข3ตัวนี่ รู้สึกว่าจะให้มาเป็นสูตร3ตัวกันหมดเลยนะคะ โอ้สุดยอดเลยนะคะ ไหนอะ ก็คัดออกแล้วมาตรงนี้ละหนุ่มบขสนะคะ หนุ่มบขสนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ กินข้าวกินน้ำกันแล้วไปเนาะผู้เพิ่นกินข้าวแลงเนี่ยเนาะ บ่ได้ไปฮ้องเพลงอยู่แต่บ้าน3 เดือนกว่าแล้วบ่ได้ไปฮ้องเพลงบ่ได้ไปดีดดิ้นหน้าเวทีโอ้ยพ่ออีแม่เนี่ย ย้านหลายเด้ย้านแนวเดียวนางนี่ย้านพุงออกอีพ่ออีแม่ ร่างกายของนางนี่ลำบากมาตั้งแต่เด็กน้อย ใช้ร่างกาย ขับรถเดินทางฮ้องเพลง ไปขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นั่งเครื่องไปต่างประเทศชีวิตบ่เคยได้อยู่บ้านเลย ร่างกายมันก็ตะกี้ไปหาหมอเนาะนั่งแอว22เนาะน้ำหนัก48 40 45ยืนมาจนฮอด48แล้วมายืนอยู่40น้ำหนัก48อยู่ตั้งว่า 10-20 ปี บัดนี้ ไปหาหมอเนาะนางบ่ได้บ่กินข้าว หมอเพิ่นบอกว่ากระเพาะข้าวนางนี่ ท้อ ไข่ท้อไข่เป็ดนี่ล่ะเพิ่นว่า บัดนี้ทุกมื้อนี้โอ๊ย บ่แม่นสิท้อบักแตงโมแล้วบ่กระเพาะข้าว <laughs> โอ้ยนางก็เว้าความจริงเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังแรงใจให้นางในเด้อจ้ามันเป็นเรื่องจริงเด้อท่านผู้ชม อันเฮาก็เดินทางทุกมื้อเนาะยามนอนก็บ่ได้นอนเนาะยามกินก็บ่ได้กินน่ะ ไปฮ้องไปดีดไปดิ้นมาม่วนมันว่าซั่นกับลูกน้องกับแฟนคลับ กลับมาฮอดโรงแรมก็พู้นแล้ว ตี 4 ตี 5ใส่บาตรหม้องใดมี พระ หม้องแม่ค้าเฮ็ดข้าวใส่บาตรมันก็ไปสั่งเพิ่นไว้ก็ใส่บาตรแล้วก็ ขึ้นไปอาบน้ำนอนอยู่โรงแรมมันก็จะพอจักเที่ยงก็ ต้องออกจากโรงแรมแล้วเดินทางอีก400-500 กิโล พาวงไปแสดงอะเนาะ บัดนี้เราก็กินข้าวน้อยทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อมันก็ชินค่ะ มันชินบัดนี้กระเพาะมันก็น้อยแอวก็น้อยๆหนึ่งสูงๆดำๆผมยาวๆ จนว่าเขาเอิ้นอีแหล่ล่ะนางก็ได้เนาะ เอิ้นอีแหล่ฟังเบิ่งก็ม่วนเดะล่ะเนาะ อีแหล่ซั้น ม่วนอยู่นางว่าน่ะ บัดนี้อั่นทุกมื้อนี้กระเพาะข้าวว่ามันเท่าบัก ลูกบักหุ่งซะไปเท่าบักหุ่งซะนางว่า เพราะว่าร่างกายเราได้พักผ่อน มันได้นอนได้บ่ได้นั่งรถไปไสเป็นมื้อเป็นคืนซุมื้อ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 ร่างกายได้พักผ่อนก็ น้ำหนักขึ้น ท่านผู้ชมจาก48มายืนพื้นอยู่52 52นี่โอ้52นี่52นี่ว่ามัน10กว่าปี52บาดนี้พอมาอยู่บ้านก็เป็น54น้ำหนักน่ะ54แล้วก็มา55ท่านผู้ชมเอ๋ย <laughs> แล้วก็มา56บาดนี้คิดเบิ่งดู56แล้ว บาดนี้นางไปสั่งมื้อเช้านี้เนาะมื้อเช้านี้นางไปซื้อไอ้ หัวอาหารให้น้องโตโต้ไปสั่งน้ำหนักอยู่หน้าเซเว่น57แหม ท่านผู้ชม57ทุกมื้อนี่แอวเนี่ยว่ามันบ่แม่น นั่นแล้วมันน่าสิเป็น26แล้วมั้งนี่แอวนางเนี่ย ก็เลยมาพิจารณาเบิ่งเจ้าของแล้วปัดโธ่ซั้นดอก คันห่าบ่ได้ไปร้องเพลงอั่นจักเดือนหนึ่งมันสิบ่เท่าโอ่งแดง <laughs> สิบ่ได้กลิ้งไป <laughs> โอ๊ย คันมีผู้อยู่นำก็เพราะว่าห่าล้มห่าอั่นตกเรือนตกซานก็เพราะเขาได้ดึงขึ้น อันนี้มีแต่โตโต้กับซาร่ายาย่าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เพราะฉะนั้นต้องดูแลเจ้าของต้องให้ผอมไว้หั้นตั่ว ต้องเบิ่งแยงเจ้าของตั่วเนาะท่านผู้ชมเนาะ นางว่านั่นน่ะ <laughs> 1 มิถุนายน63หนุ่มบขสนะคะให้เข้ามา2งวดแล้วนะคะของหนุ่มบขสนะคะย้อนไปดูได้นะคะมีหลักฐานชัดเจนค่ะ มื้อนี้ให้มาแล้วเด้อพี่น้องป้องปาย นะเพิ่นให้แล้วหนุ่มบขสเพิ่นให้มาท่านผู้ชม534จ้ะของเพิ่นน่ะ058ท่านผู้ชม354 อ้าวเพิ่นก็แข่งกันคักแต่เนาะมื้อนี้ช่องสาวดำพารวยมีตั้งแต่ผู้เฮ็ดสูตรสามตัวพี่น้องเอ้ย แล้วมาก็074อ้าวคือมีผู้มีศูนย์หลายแต่เนาะบัดนี้ 2อิหยัง 257 454 452โอ้หนุ่มอันเนี้ย 367 376ของเพิ่นให้มาเด้อท่านผู้ชม ของหนุ่มบขสจ้ะ หนุ่มบขส โธ่ ป่านนี้ก็มานี่เลยท่านผู้ชม158จ้ะ เพิ่นให้มา10ตัวเด้อท่านผู้ชม ของหนุ่มบขสแล้วก็ได้หนุ่มบขส มานั่งเอา ตัวนี้เนาะเอาเป็นสมุดนั่งอยู่ไสเนาะบัดนี้ เอามาเขียนไว้ นั่นก่อนมันสิเดี๋ยวมันสิอัน ได้ไอ้ฮู้ว่าของผู้ใดเข้าบ่เข้าเนาะก็เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยเนี่ย เด้อบัดนี้เด้อ ให้ซองก็หวยซองแต่วันตอนเนาะ ภาวนาให้เข้าทุกผู้ทุกคนเด้อผู้ใดก็เฮ็ดมาเนาะ เอา ปากกาออกสมุดมาวางเธอเลยไว้ ผู้ชม จดไปก่อนจ้ะเดี๋ยวยามหวยออกปั๊บก็หยิบสมุดเล่มใหญ่ๆนี่มาเบิ่งเลยว่าผู้ใดให้แม่น ผู้ใดให้เข้าเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะมันจั่งค่อยบ่ยุ่งยากกัน หยิบเล่มใหญ่ๆนี่มาโลด เบิ่งเด้อนั่งเขียนก็ได้ก็เด้อแฟนคลับที่รักจ๋าไอ้ เขียนไว้ในเด้อจ้าเขียนชื่อเพิ่นนำแน่เนี่ยหนุ่มบขสจ้ะเพิ่นให้มา5-6งวดแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าเข้า2งวดได้ก็เด้อเข้า3ตัวได้จ้ะเข้าโต๊ด ค่ะย้อนเบิ่งได้เลยค่ะแล้วก็หวยอัน2ตัวก็ให้เข้า2งวดแล้วจ้ะ แล้วก็มาโควิดนั่นล่ะบัดนี้อันนี้เพิ่นเอาก็มา2งวดว่างหันเพิ่นบ่ได้ส่งมาจ้ะ เพิ่นบ่ได้ส่งหวยสูตรมาเพิ่นให้ นี่หวยสูตรเด้อท่านผู้ชม อันนี้หวยสูตรเด้อท่านผู้ชมเนาะ หนุ่มบขส นั่นก็เขียนไว้ค่ะบขสหนุ่มบขส 5เขียนไว้ค่ะเด้อท่านผู้ชมเขียนพร้อมกันเนาะ534หนุ่มบขสจะ058 354เอ้า แสดงว่าเพิ่นเต็งตัวนั้นตัวนี้เนาะ534แล้วก็มา5แล้วก็มา354เพิ่นเต็งตัวนี้ที่นี่074 257 454 452 367เอ้า376อีก ของเพิ่น367แล้วก็376คนนี้ มีตัวซ้ำกันอยู่2ตัวท่านผู้ชม ก็158มี10หางเด้อค่ะ ของเพิ่น เพิ่นมีเลขซ้ำกันท่านผู้ชม อันพี่น้องเพิ่นมีเลข5อิหยัง534แล้วก็มา354อิหยังนี่แล้วก็มา367แล้วก็มา376อ๋อเลขเพิ่นซ้ำกันท่านผู้ชม นั่นก็บ่ได้ถามอันนั้นก็ของก็สิเห็นคือกันเนาะ หนุ่มบขสค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่5เพิ่นงวดที่6เพิ่นจากงวดที่6ท่านผู้ชมเขียนไว้นะค่ะน้องขอร้องนะน้องขอร้องท่านผู้ชมเขียนไว้นะจ้าเขียนไว้เขียนชื่อเพิ่นไว้พร้อมว่าหนุ่มบขส นะค่ะเด้อหนุ่มบขส จ้า พี่น้องอย่าลืมจ้านั่นไว้ เขียนไว้กับท่านผู้ชม เลขงามแต่ มีเลขงามหลาย คนเนาะให้มางวดนี้แหม มีเลขงามหลายคนเนี่ย นี่บ่เลขงามแต่534 534 058 354 074 257 454 5เอ้ยขอโทษจ้ะ452 367 376 158อ๋อจ้ะท่านผู้ชม คือดีแท้ <laughs> นี่ให้มาจังสีดีเนาะโอ้ยสาธุแม่ เป็นของไผเป็นไผเนาะนี่นะ ของไผเนี่ย โอ้ของยายคูณของยายก้าวของแม่กอง ของแม่บัวของตาเกี้ยง ท่านผู้ชมเนาะโอ้ยจดไว้เด้อท่านผู้ชมไหมนี่ของอัน หนุ่มบขส แล้วก็มาของแม่แล้วก็มา อ๋อแต่แล้วก็มาน้อง แม่น้องจิ๊บนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ ชุด6ตัวเพิ่นอ๋อจ้ะ จดไว้แล้วเนาะแฟนคลับเนาะ ผู้จังหนึ่งอัน ยังบ่ทันได้ฮู้ หยังเลยเด้นี่บ้าน อ๋อท่านผู้ชมจ๋านางสิเว้าให้ฟัง เมื่อคืนนี่นางฝันโอ้นางคิดได้พอดี นางฝันน่ะ บาดนี้นางตีบ่เป็นเด้อท่านผู้ชม นางฝันว่าจักว่าย่างไปไสว่าซั่น ย่างไปแล้วก็ฮ้อน มาอาบน้ำว่าซั่น มาอาบน้ำ นางว่าสิเว้าให้แฟนคลับฟังตั้งแต่คลิปมื้อเช้านี้แต่ว่านางลืม นางหัวก็คิดพ้อจ้ะ ท่านผู้ชมผู้เพิ่นสิเคยเห็น อัน ฟังเรื่องราวนางฝันนี่ สิมักเป็นจริงเด้อค่ะ นางฝันว่านางฮ้อน ฮ้อนแล้วก็มาอาบน้ำว่าซั่น อาบน้ำแล้วบัดนี้พออาบน้ำสระผมออกอย่างดีแล้วก็หวีผมบัดนี้ผมนางแหมค่ะ ผมนางมันเกิดขึ้นมาใหม่อีกแหมค่ะมันเกิดซ้อนกันมาซาบลาบเลยนางเลยว่าเอ้า หัวที่ หัวฮะ หัวนางที่ว่าผมมีเส้นยาวมีเส้นสั้นเส้นยาวนี่ไอ้หมู่ที่มันยาวมันก็มีน้อยๆแม่นบ่ล่ะมันคล้ายๆกับผมมันเกิด จ้ะแต่เมื่อคืนนี่นางฝันว่าผมนางเกิด ผมใหม่ผมน้อยน่ะก็ผมที่มันเกิดมาประมาณข้อมือน่ะค่ะ มันเกิดหนาตึ๊บเลยอยู่หัวนางนางเลยเอ้าผมจังได๋มาคือเกิดดกเกิดงามเกิดหนาแท้นางว่าจั่งซี้คล้ายๆกับว่าผมเกิดใหม่นั่นนะค่ะผมลูกผมน่ะค่ะมันเกิดแต่ว่ามันเกิดหนาซึบลึบเต็มหัวนางเลย นางก็เลยว่าเอ้า คือบ่เกิดมาบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเขาก็ฝันเมื่อคืนนี่ ว่าอาบน้ำหวีผมแล้วผมขึ้นใหม่แหมค่ะผมน้อยขึ้นใหม่เต็มหัวนางเลย แบบขึ้นใหม่งามเต็มหัวเลยว่าซั่นนางว่าคือดีแท้ เนาะผมบางๆ ในฝันว่าผมบางๆบัดนี้อาบน้ำหวีผมแล้วอั่นผมบัดขึ้นเต็มซึบลึบอยู่อั่นงามงามว่าซั่นไอ้ผมน่ะผมดำงาม ขึ้นมาได้ประมาณจัก2ข้อมือนี่ล่ะ นางก็ดีใจว่าผมขึ้นเต็มหัวว่าซั่น จดไว้เด้อก็เด้อท่านผู้ชม ในโลกนี้บ่มีหยังแน่นอนเนาะก็เนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ กินข้าวกับหยังเนาะผู้จังหนึ่งนี่เนาะ <laughs> เบิ่งดูล่ะเนาะเอ๊ะเฮานี่ก็เว้าไปมันก็ไปเองเนาะเบิ่งนั่นล่ะกินข้าวกับหยังเนาะผู้จังหนึ่งว่าซั่นเบิ่งดู เออมาสร้างเป็นแต่นางแหม เนาะเออมันก็เว้าเองนะท่านผู้ชมนางบ่ได้คิดไว้ก่อนเนี่ยล่ะบ่ได้วางสลิปคลิปไว้หยังเด้ล่ะนางก็เว้าไป <laughs> กินข้าวกับหยังเนาะผู้ลางคนว่าซั่นผู้จังหนึ่งนี่ว่าซั่น <laughs> กินข้าวกับหยังเนาะจ้า คือสิแซ่บเนาะ ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็ มาเด้อสาวดำมากินข้าวกับป่นน่ะบ้านเฮาเนาะ ผู้จังหนึ่งก็สิว่ามาเด้อมาเด้อสาวดำมากินข้าวกับ ต้มอันปลาน้อยสิว่าล่ะเนาะ ต้มปลาซิวน้อยสิว่าล่ะ บอกคนบ้านเฮาเนาะเอิ้นหากัน เอิ้นผู้นั้นผู้นี้มากินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องปายพี่น้องป้องปายของนางสาวดำพารวยทุกผู้ทุกคน ขอให้ท่านโชคดีขอให้ท่านมีโชคมีลาภบ่ว่าสิออกหวยแม่หรือออกหวย แม่หรือว่าออกหวยอัน ใหญ่เกี้ยงออกหวยผู้องอาจออกหวย ซ่องออกอีหยังก็ออกมาโลดแต่ขอให้ถือค่ะ ขอให้ช่องเฮาอัน มีผู้ถือหวยอันหลายๆเนาะท่านผู้ชมเนาะถือทุกคนน่ะเอ้า เลขก็ นั่นก็บอกไปไปหมดทุกอย่างแหละเนาะมันนั่งเว้าตรงๆบ่ได้ บอกใบ้ไปแล้วก็ จักสินางว่าจั่งใดล่ะนางบอกใบ้ไปแล้วเด้อจ้ะเด้อ ลงก็ลงให้พร้อมนางลงทุกคลิปไปจ้ะ แล้วแต่ผู้ใดสิฉลาด เนาะ งามแต่นี้เนาะ1 2ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ อยากจะถูกเลขอยากจะถูกหวยอยากจะร่ำรวยดูช่องสาวดำนะคะ ช่องสาวดำพารวยจ้า เสียงอะไรล่ะ เสียงยาย่าเหรอ นี่ล่ะออกไปข้างนอกกันบ้านนี่ ฮะ ไม่เห็นเรียกรถปากชุดๆอยู่นี่ มาเร็ว มาก็ไปไหนมาล่ะ ไปไหนมานอนนอน นอนเลย อะไรยาย่า ฮะ น่ะ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาอย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อนั่นนั่นนั่นออกให้ออกไปข้างนอกเลย ไปข้างนอกออกไปข้างนอกเลยไป ออกไปเลยไปเล่นไหนมานี่ พากันไปไหนมาเนี่ย ฮะ ไอ้ยาย่า มาซาร่า ซาร่า อย่านั่นลูกอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ